รถมันคือรถว่างวะ เดี๋ยวรถลัดก็มา รถทหารว่าง
ไป
โอ้ นับไปนับมาที่พอกิโลเลย
เดี๋ยวรถไฟ
740 เมตร
ว่าเอาก็บ่มีลูกกูที่ว่าเด้ กลับมาแล้วเว้ย
อันนี้รังอะไรก็ไม่รู้ เห็น ล้อให้หมอกมันออกก่อน ผาหล่นน้อยผาหล่นน้อย ฮะ ไปทางนี้
หัวมันไม่ถึงเลย เรียกแขกด้วยตัวนี้
ทางที่เป็นจะไปเนี่ย
ก็ว่าอยู่
ยางไปหอนก็เปียก
เริ่มเมื่อยแล้วล่ะ
เรื่องเปลี่ยนแนวคิดแล้วล่ะ สุดแต่ละคนเนี่ยคือเดินไปที่หายเลย ใช่ไป มันขับบ่ได้เด้ไปเที่ยวมันถ่ายใบใหม่ที่แหละ เห็นเราถ่าย นี่พี่เดินกลับเหรอครับ
ครับ
ไกลไหมพี่ไกลไหม
ใกล้ถึงแล้วครับอีกประมาณสัก100 เมตรได้มั้ง200 เมตร
ใกล้แบบภูกระดึงไหมพี่
ไม่ใช่ไม่ถึงครับทางดีครับ
อ๋อ อ๋อ
หมอกกำลังเต็มเลยครับกำลังสวยครับ
ขอบคุณครับ ไกล ไกลไกลแบบภูกระดึงไหม สู้ๆครับใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วอย่าเพิ่งดานแรก
เด็ดเข้มเด็ด
สุดหนาวเดือนสยาม เป็นยังไงครับความรู้สึก
มีแต่ความเมื่อย
เอ้า
มีแต่ความเหนื่อยล้า
อืมอะไรวะ
อย่าเอาขาตั้งกล้องบ่
แล้วก็มาลงปล่อยลงแล้วก็วิ่งเลย ไม่เห็นเลยชื่อตรงที่เรามา ขึ้นกระบะมาแล้วสองคันแล้ว
หน้าไม่แหก
ไม่เป็นไรมาก
ใช่พี่ดีเป็นแค่กล้องโชคดี
แวะ
ถ้าว่าเราออกจากภูทับเบิกอะ
เอาวิวิตแหละพี่คนที่มาวิวิตแบบ ชอบสีสดๆไหมพี่
ออกไปไม่ทัน ใช่พี่ชอบสีสดๆพี่
วิวิตอะสีสดๆอะ
ขี่มอไซค์อะพี่เอาภาพสวยๆขี่มอไซค์อะผมจะเน้นขี่มอไซค์พี่ไม่ค่อยเน้นเดิน
ฝนตกไหมครับเจอฝนไหม
เจอฝนแต่ไม่โดนทิ้งวิ่งตามตูดฝนแต่พวกผมอาศัยพวกผมจอดกันบ่อยไง
เอาไง
50 โลจอดพอดีบางทีอะ
ว่าผมชอบหลำมันพี่
แวะเรื่อยอะ
แวะเรื่อย
ลำไปเรื่อยอะครับผม
สุดท้ายเป้าหมายสุดท้ายที่ไหนครับพีตะโขนเนี่ย
พีตะโขนแล้วก็เดี๋ยวไปนอนเขาเพชรบูรณ์คืนเนี้ยจะไปนอนคืนนี้จะไปนอนทับเบิกพี่นอนทับเบิกเหรอ
อืม อาจจะนอนทับเบิก
น่าจะทับเปิด
คิดอยู่ว่าจะไปไหนที่แรกตั้งใจมาผีตาโขน
กางเต็นท์หรือเหมือนกันได้ไหม
กางเต็นท์ครับพี่
พี่ผมขอ add ไลน์หน่อยดิขอ add เฟซหน่อยดิ เพื่อผมขึ้นทีหลังผมจะได้กระซิบกระซิบไปหามั่ง จะได้รู้จักกันด้วยพี่
นี่พี่อยู่ที่ไหนกันครับเนี่ย
ไอ้ขอนแก่น
อ๋อขอนแก่น
คนละทิศละทาง
เหมือนกันพี่ขี่มอไซค์
พิษโลก
อ่ะพิโลกอุดิตก่อนแข่ง
โอ้โห
โอ้
โอ้โห คนละทิศละทางกันเลย
พี่พิมพ์ให้ผมก็ได้ครับพี่ผม แต่ตัวนี้เริ่มจะหายากแล้วครับแต่ผม
พี่ปูขี่ฟินมาคุณตีน
พี่ไม่ชาร์จแบตโทรศัพท์อ่ะ
หมด
พี่ปูขี่ฟินมา
มัน เฟซผมไม่รู้
ฟิ
เออแบตหมด
ค้นหาเจอไหม
นเดิมๆแหละ
นี่หว่า
เอาไลน์ไหมพี่
เรื่องยาสูบ
ไลน์ก็ได้
ยาสูบ
เพื่อผมขึ้นทีหลังแล้วเพื่อจะได้แบบ ผมว่าจะไปเห็นว่าแถวถนนตาหลังมังกรมันมีที่นอนสวยๆอยู่ด้วยนะ
โอ้
ผมว่าจะลง
โอ้ก็ว่าจะไป
ถนน เส้นใหม่เนาะ
ใช่
เส้นนั้น
จะขึ้นตาหลังมังกรเหมือนกัน
ครับ
น่าไปน่าไป
ขึ้นอาซาอุ้งอะนะ
อ่าใช่ครับ
แล้วก็ไปขึ้นครับ
แต่ยังไม่รู้เลยว่ามันจะนอนที่ไหนได้
เดี๋ยวถ้ายังไงผมขออนุญาตทักไปนะพี่
เตะอยู่เชียงคานนะ
ผมขึ้นไปทีหลัง
เตะเห็นมันถั่วแล้ว
แต่นี้น่าจะไปนาแห้วก่อนนะครับ
นาเฮลที่เนี่ยนะนาเฮลอีกแค่ไม่กี่โลสวยไหม
มันก็
ดี
ถนนมันดีครับพี่
เป็นนาใช่ไหม มันเป็นอะไร
ไม่
เป็นชื่ออำเภอ
ถนน เชื่อเบอร์
อ๋อเหรอ
เป็นชื่ออำเภอแต่ว่าถนนมันจะเป็นถนนที่ว่าเขาไปเช็คอินกันที่ว่ามันเป็นโค้ง
ถ้าเราไปนี่ก็รถน่าจะจอดเต็ม
อันเนี้ยครับ
โค้งโค้งงูเลี้ยวอะงูลอยน้ำ
อ่าโค้ง
อืม
ที่เขาทำใหม่ไอ้ตรงภูอะไรนะภูเก้าภูเก้างอม
ภูเก้างอบอ่ะ
ใช่ใช่ครับพี่มัน้จะขึ้นเส้นนั้นแล้วก็จะลงไปที่
โอ
กล่องว่าเดี๋ยวกล่องมา
ด่านซ้าย
<laughs> กูลืมออกมา
อ๋อผ่านไปทางซ้ายได้
ใช่ใช่ครับเส้นนั้นมันจะลงด่านซ้ายเลย
แต่ ไปพีตะโขนได้ใช่ไหม
ได้ครับพี่
คือถ้าผ่านนาเฮลก็ไปพีตะโขนได้
ใช่
โอเค
ไม่สั่น
เออนาเฮลเนี่ย แล้วก็ไปลงพีตะโขน
เออ ยกก็ดีหมด
ทางผ่านดิทางผ่านใช่ไหมพี่ถ้าเราจะไปเราต้องผ่านถนนเส้นนั้นด้วยใช่ไหม
ผ่าน นะพี่ ต้องผ่าน เอาผ่าน
ก็ต้องปักหมุดไปนาเฮลเลย
อย่าไปตัวเพิ่นเด้อ
ก็มัน
ปักหมุดไปนาแห้วไหมถ้าจากตรงเนี้ยปักหมุดไปที่ อ่า
วางซ้ายเอ้ยด่านซ้าย
ด้านซ้ายเลย
ไปที่ด่านซ้ายใช่ครับ
ยังไงก็ผ่าน
ใช่มันจะมีเส้นหนึ่งที่ตรงเข้าอีกเส้นหนึ่งมันจะอ้อมขึ้นนาแห้ว
ถ้าเราดูในแผนที่นะ
ใช่ครับ
เราไปเส้นตรงเข้าหรือเส้นอ้อม
ไปเส้นนาแห้ว ใช่ครับ
ไปเส้นที่ตัดเข้าไม่ไปเส้นอ้อม
มันจะเส้นอ้อม
เอาไปเส้นอ้อม
แต่ถามว่าอ้อมไกลไหมก็ประมาณสัก40 โล
อ๋อไปเส้นไกลฟ้าเอาง่ายๆถ้าเราเปิด GPS อะนะ
ใช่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 ครับพี่
ครับผม
แต่ถนนสวย
จะเติมน้ำมันไปเยอะๆนะ
เอา ลงยัง ขอบคุณมากพี่
วันนี้จะลงแล้ว
จะลงแล้วพี่แต่ผมรีบไปเก็บของเพราะว่ากลัวชัวสายพี่
น่าจะพอๆกันอีกสักหน่อยพวกผมก็ต้องไปละ
ทางนี้น่าจะรอแดดออก
<laughs> รอให้แดดออก
ผมไปแวะด่านซ้ายนะกะว่าจะไปแวะงานสักสองชั่วโมงด้วย
อ่า มันน่าจะเจอกันนู่นแหละว่าจะ
แวะ 2 ชั่วโมงรถติดอีก3
<laughs>
พี่จัดเลยใช่ไหมพี่ออกยากไหม
อู้เยอะมาก
เยอะมาก
พี่ดูว่าเขาไปกันตี 3อ่ะ
ฮะ
ไอที่แวนรถนะ
ที่สตาร์ทรถเมื่อเช้าอ่ะเขาไปงานนะ
ไอ้ที่สตาร์ทรถตั้งแต่เมื่อเช้าเข้าไปตั้งแต่ตี 3ครับ
ไอที่คาบูติดนะ
ก็น่าจะไม่มีที่จอดรถ
เครื่องคาบู
เขาไปตั้งแต่ตี 3ไหมข้าว
ไอ
ไม่มีที่จอดแล้วพี่
เขาไม่รู้เขารีบไปไหน
แต่มอไซค์น่าจะมีอยู่นะครับ
น่าจะมีอะ
เราต้องไป
เห็น
มีไม่มีแล้วก็ต้องไป
ลองดูครับลองดู
ถ้าอย่างนั้นเราไม่รู้เราต้องไปทำเวลาป่ะ
10 ปากว่าไม่เท่าหนึ่งใจ
ใช่พี่
<laughs>
แล้วผมตั้งใจมาผีตะโขนแล้วผมไม่มางานผีตะโขนได้ยังไงพี่
มันจะไม่ถึงครับ
ใช่ โอเคพี่ขอบคุณมากครับ
นี่ครับสวัสดีครับพี่เดินทางปลอดภัยครับ
อุตส่าห์หวดรถมาตั้ง 7,000 โลเนาะ
อย่างดีวะ
คนโคตรเยอะ
ก็ตอนนี้เราก็ลงมาจาก อุทยานแห่งชาติภูเรือแล้วนะครับ ด้านหน้านี่ก็จะเป็นตัวอำเภอภูเรือเลยนะครับ แล้วก็มีปั๊มปตท.ที่แรกเราเข้าใจว่าคนเนี่ยเข้าไปที่ด่านซ้ายหมดแล้วนะครับ วันนี้เพราะว่าเป็น วันที่เขาแห่นะครับผีตาโขน พอทีนี้ลงมาเจอคนเนี่ยแผนก็เลยเปลี่ยนนะครับ เที่ยวด้วยกันนี่3คนเป็น introvert หมดเลยนะครับ <laughs> ไม่ชอบคนเยอะๆ ไม่ชอบที่ไหนที่มันวุ่นวายนะครับ กลายเป็นว่าเราเปลี่ยนแผนนะครับ ไม่ไปงานผีตาโขนแล้วเพราะว่าขนาดภูเรือก็รถขนาดนี้นะครับ บางคนก็ขับรถแรงนะครับ กลัวว่าจะเกิดอุบัติเหตุกันก็เลย เปลี่ยนแผนดีกว่านะครับ เราจะมุ่งหน้าไปที่ ภูทับเบิกนะครับ ไปนาสะอุ้งนะครับ ที่เป็นถนนสันหลังมังกรที่เขาเพิ่งทำใหม่ ก็เลยว่าจะไปพักที่นู่นนะครับสำหรับวันนี้เปลี่ยนแผนนะครับ ก็เลยเป็นที่มาของทริปเลยไปเลยนะครับ
มึงปิดไทยก็ได้
มาที่นี่ไม่ได้ดูผีสักตัวนะครับ โอเค เส้นทางจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไป ดูกันนะครับ
ฝนตกหรือเปล่าเนี่ยข้างหน้าเนี่ย ตายแล้ว ดูไปก็เหมือนฝนจะตกอยู่นะ น่าจะไม่เหลือครับฝนแน่ๆอย่างนี้ 100% น่าจะชุ่มฉ่ำสบายใจกันอีกแล้ว โอ้ตกหนักด้วยนะครับ ทางข้างหน้าที่เราจะไป <laughs> ไม่ต้องชี้ตกแน่ๆแม็ก ตกแน่ๆตกแน่ๆ ชุ่มฉ่ำอีกแล้ว <laughs>
หลังจากที่เราติดฝนประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับ ก็เดินทางกันต่อนะครับ จุดหมายปลายทางวันนี้จะอยู่ที่ภูทับเบิกนะครับ หรือว่าเส้นสันหลังมังกรนาสะอุ้งนะครับ ที่เพิ่งเปิดใหม่ ก็เส้นทางจะเป็นอย่างไรนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe นะครับ ติดตามกัน รอดูใน EP ต่อไปนะครับ จะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นระหว่างทาง แล้วเจอกัน EP หน้า สวัสดีครับ